สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซีเมื่อสุกูสุคนสบายดีเมื่อสูมองสุบอลเขาสูส่กับซองเบาวไทยกับเ่าเน,น,น,นาะพ,พ,พี่น้องกับบรรยากาศน่าหนาวพี่น้องไอ้หนูหนาวแห้งหนาวโพดโพพี่น้องตื่นมากกัเย็นเลยก็แล้วแสวยแล้วตอนนี้นะประมาณสิบเอ็ดโมงกว่ากว่าก็ยังลมแห้งกันนะพี่น้อง ลมแงกเลยรอัวกินคือเก่าพี่น้องกัวกินคือเก่ามันกำลังลาบเทาพี่น้องต้าวกระตุนกำลังสิราบเท่าให้กินไหม หนาวแห้งพี่น้องเไยดูแลสุขภาพไปเด้อพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศอากาศหนาวดูแลสุขภาพจะคของน้ำ<ม>เป็นห่วงเป็นใยกันเลยเนาะเบาใจกันจ้ะม้วน,บบวนท่องไอ,ไอีกเลยกระเพาะคืนต้องใส่สีคอโลกลนั่นพี่น้องเก็บกระเพาะพี่น้องสบายดีพี่น้องกระเพาะคืนมันม้นท่องนะก็ยังอยู่ในเอตจินตลอดพีน่น้อง เฮ็ดให้กินซะบ่บ่ใส่เฮ็ดก็ได้บ่แซ่บอ้าบ่แซแซ่บคือเก่าอียังหาๆส่วนผสมของเฮาก็พี่น้องส่วนอ้าวส่วนประกอบเนาะสิว่าไทยก็ว่าไทยก็ว่าเนาะส่วนส่วนเออเฮาเนเนาะส่วนเนาะนี่บอ้าวคือบ่เห็นปุ๋งบ่ได้ปุ๋งอลงพี่อลงแบบนี้อือมีหอยพี่น้อง มะเขือคืนมีผักแพวแกน่ะพี่น้องไหมกระโมยจีนไคทัวร์มุมีเข่าผักบุ้งแทนพี่น้องไหมบุหรีมาตลาดเบี้ยตลาดถ้าน้อยหน่อยพี่น้องไหมบุหรี่ลายสาลายนิดเดียวพี่น้องสาลายน้ำจืดนิดเดียวก็กินอิ่มลูกสั่งไสองคนสองคนกินบ่เดี๋ยวต้องแตงก็กินสาลายนี่พิษที่สุดเลยนี่ ตายอ<ล>ย,ย่าง <จะ S 2> เดียวตายค่าปากคาแกงค่างแกงค่าปากเ<ม>ลแล้วนี่กินสา,าลร่ายกอตูกแดน่นพากินใช่ไหมกินจมันยังเทลงเทลงอ่ะเทลงก็คือมีแบบเพล็กเนาะแป้งนัวแล้วก็ข้าวขัวเนาะพี่น้องส่วนประกอบของเขาเนาะยยังประกอบเครื่องปรุงเนาะพี่น้อง เอื่อปอกอบผสมรวมนีน่องแห้งวอกกับไปอยากได้เลยเดี๋ยวจะบดอนไรมาขึ้นหนาวนอนแต่สาวน่องแห้งดีกว่าขึ้นหนาวเถอะวะหนาวทางฝั่งไทยเป็นนอนแต่สาวาั่งไทยหนาวอยู่บ่เนาะพี่น้องทางไทยเรียกว่าต่างประเทศเพิ่นขึ้นสีหนาวก็ห่าอยู่แล้วต่างประเทศแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บนี่ห้าก็ะสีมาเทลุงไปส่วนผสมวัตถุดิบนะพี่น้องวัตถุดิบเ้าก็มีหัวหอมผักแก้ว บุ้งโหสิงไคมาคือคืนนาพี่น้องยังโหสิงไคเป็นปะตะไคหนะพี่น้องคนลาวเขาจะเอินโหสิงไคแต่คนคนไทยเขาจะเอินโหตะไคเส็บแซ่บเหมือนกันเนาะพี่น้องยิ้แห้งเลยพี่น้องกินด้วยกันเส็บแซ่บมาพี่น้องกินข้าวท้องกันพี่น้องอาหารจานเดียวนี่ลาบเต้าย่างเดียวพี่น้องเส็บแซ่บเด้อพี่น้อง

นงกิกนยันงเคยบหมเนี่ย้าเอ,อืมมได้กินข้าปีนี้ปลา,าเผานี่ยาไดกินน้าแล้วปีนี้ก็จะกินเื้อแรกเด็้ก็ได้กินจับจอบอืมกินยากเลย แต่เกลียดมักเกิบเอาอยากไปยเต็มเลยใช่ไหมคุณใช่หลวๆใช่ไหมเล่นติดนเล่นไม่แ็บเฮ้ยโอ้ผินเนี้ยหอว่า cái sớm nha Kiếm nhạc lắm hiếu Xăm bạc nghe Nó อันนี้มียังมาซักตัวสีมัดเดี๋ยวกอดจะไ่กินซินเทนัววันนี้นกยินก่อนนะเว้าๆอยู่ยินปะยินกันบ้าไม่ไหวม่ไหวแล้อเราหมอกินซินเวาัวพี่น้องโอ้ยยังน้อยมากกินนั่นเลยย nhà, con xe sống kia không xây nhỏ cha thợ buổi <laughs> vô, mấy anh con nhỏ, ăn เขาจะม,มาแล่งก็รูมาลายเถอะตรงคนอยู่ม,มาลายมัเบ่งดิ้เขา

ăn năn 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 làm năn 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 năn

โกนหนาดกมันยันีันเดียกนาร้านนาะมานกินเตมงก็บยันห้าโนตาตุนยันเนี่ยกล่องจะลุมหมดแล้วไพี่นอะไรอยู่ เก็บพาวไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องตาถูกใจจะเริ่มปลูกผักใสเด้อพี่น้องพากันกินาสบายดี